สวัสดีครับ สวัสดีน้องดุ้ง
สวัสดี
โอ้ต้อง
โอ้โอ้เอาแขนลงกัน
ต้องนั่งไกลๆนั่งไกลๆยังหน่อย
นั่งไกลๆว่าเบิ่งใส่เสื้อคนละสีเลย ให้ใส่เสื้อสีขาว
นั่งไกลๆยังหน่อยนั่งไกลๆน้องดุ้งยังหน่อยเพราะว่าแผ่รัศมีความขาว
อือฮึ
เห็นคลิปเจ้าของแล้วปะ
เห็นแล้ว
ตอนนี้ทางเพจทาง YouTube เนี่ย รวมกันแล้วประมาณล้านกว่า
มีเพจน่ะวะ เพจทางเฟซน่ะวะ
อืม
เราล่ะบ่รู้หยังเลยเดะ
แม่น ประมาณล้านกว่าคนที่เบิ้งต้อง
โอ้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
ขอบใจ ออเดอร์ทุก
ที่
เอิ้นขอบใจออเดอร์
ขายของอะไร
นะ
ขาย ขายเครื่องหลายจนหลง
อ่า
อันขอบใจ FC ทุก ๆ คนเนาะที่เข้ามาเบิ่งช่องอันของเรานี้
อืม
เออจะไม่ว่านะเลย
ครับ
ขายเครื่องแล้วลงว่าต่อเครื่อง
อ่า กะน้องเขาก็บอกขอบคุณนะครับ อ่า ถ้าถ้าบ้านเฮาก็ก็ขอบคุณนะครับ ขอบใจอยู่นี่ ขอบใจก็คือคำขอบคุณมากมายที่พี่น้องนะครับ เขามาให้กำลังใจน้องเขานะครับ แล้วก็เขามาติดตามทางเขยลาวนะครับ
อืม
แล้วก็มี โอ้ พี่น้องมันสั่งครีมมาหลายออเดอร์มาหลายเนาะ
แม่นออเดอร์มาทางไทยหลายจนว่าส่งบ่ทันเลย
น้องน้องดุ้งเนาะ
เครื่องมาเท่าใดก็หมด
อืม
เครื่องมาเท่าใดก็หมดเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
ออเดอร์มาอยากได้ครีมน้องดุ้งไปใส่หลายนะครับ
ครีมทาหน้า ครีมทา
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ให้น้องเขาได้ขายของพร้อมนะครับ อ่า สนับสนุนสำหรับพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องน้องปิ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องเขาก็มีความขยันนะครับ นี่คือจังเมื่อนี้เนี่ยมานั่งขายของนะครับหน้าบ้านนะครับ
ขายเลขต่อ
นั่งขายของเมื่อนี้ก็เลขออกก็ขายเลขพร้อมนะครับ
แม่น อยู่ลา
อืม
อยู่ลาแล้วก็ขายเลขไปพร้อม
ขายเลขพร้อมขายครีมพร้อม นี่ครับ นี่คือความขยัน ไกลกันพวดน้องปิ้นบ่ได้เขาเฟรมมะน้องปิ้นมานั่งพี่
อยากอายเขาได้ยังใส่เสื้อสีขาว
อ่า
คนละสีเลย
เนี่ยจ้ะอยู่เสือ
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา เยี่ยมยามทำข่าวกับน้องดุ้งนะครับ น้องดุ้งอ่า ตอนนี้ก็โอ้ พี่น้องคนคอมเมนต์มาหลายจนตอบบ่ไหวนะครับ แล้วก็เพิ่นก็สั่งครีมมาหาน้องดุ้งปีใหม่ที่ผ่านมาสงกรานต์นะครับกะเฮาก็บ่ได้ไปเล่นทางใดเลย จริงๆนะมีนัดกับน้องดุ้งว่าไปกินป่าเนาะแล้วน้องดุ้งว่าเฮาไปกินป่าแต่ว่า เวลาบ่ตรงกันนะครับ เวลาบ่ตรงกันก็เลยบ่ได้ไป
สงกรานต์ก็ LT บ่สำบายอีก
อืม
ก็เลยบ่ได้ฮู้สงกรานต์นำหมู่เลย
แอลที่ก็บ่สบายนะครับ
ลูกใหญ่พุ่นล่ะ
อ่า ลูกใหญ่พุ่นละช่วงนี้ก็อนุบาลเมืองลูกนะครับ
เดี๋ยวน่าจะไปกินเด้อมึง
ลูก ได้ได้หลายบ่ปลา
โอ้ยังได้เนาะโอ้ยังล่าอายคะแนนแต่ว่ามีคนไปดูดเอา
อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเพื่อพี่น้องขึ้นฮอดนะครับ เพื่อพี่น้องขึ้นฮอดสำหรับน้องดุ้งนี่ก็เลยพามา อ่า
โอ้เสียปิ้วเลย
ปิดเลขวะ
เออบินเลขลุงพูดนี่เห็นบ่เบิ่งเดี๋ยวกดเลขก็สักลืมละ
พามาให้หายขึ้นฮอดสำหรับ FC น้องดุ้งเมื่อนี้
อืม
นะครับม่วนบ่ายปีใหม่สงกรานต์
ม่วนสุดๆเนาะเพราะว่าได้ลิ้นกับครอบครัวแล้วก็อั่นลิ้นอยู่อั่นแบบเป็นธรรมชาติพื้นธรรมชาติซี้นะ
อืมแต่ว่าเขาบ่เล่นบ่บ่เล่นน้ำนะไอเห็นบ่เขาบ่มีใครเล่นน้ำในเมืองเขา
บ่เขตนี้ก็คือแบบมันหมดยุคละเล่นน้ำซีดน้ำใส่กันอะนะ
เออมีแต่
บ่แม่นหยังเด้พี่น้องน้ำสร้างแห้ง
คุณทองขายบัตรป้าเมตตาคุณทอง
มันบ่มีน้ำสร้าง
น้ำสางแห้งนะครับย่ำนี่
เออ
น้ำสร้างแห้งละ
อยู่เรือนก็น้ำสร้างแห้งคือกัน
ย้านบ่พอกัน
บ่ย่ำบ่ย่ำซักผ้ายังได้ไปไล่ผ้าอยู่น้ำกระดิ่งนะครับ น้ำสางมันแห้งอ่า ส่วนหลายก็
เด็กกดเด็กกัน
เล่นกันบ่ได้สาดน้ำมากมายนะครับก็สิเล่นกันอยู่บ้าน
เล่นอยู่เรือนไผเรือนมัน
อืม
เฮือนไผเฮือนมัน
กินเหล้ากินเบียร์
คนละสีแบบ
ก็ส่วนหลายก็
ก็ม่วนละ
กินยากับครอบครัวนะครับ กิน
แม่น
อ่าปาร์ตี้สังสรรค์กับครอบครัว หาเมนูมาเฮ็ดกินนะครับสำหรับปีใหม่อยู่นี่สงกรานต์อยู่นี่นะครับ
อา
ก็เฮาก็บ่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเพราะว่าก็มาโฮมกับลูกบ่สบายพร้อมนะครับ โอ้ใส่ครีมเข้าไปแล้วเริ่ม
อืม
เริ่ม
เริ่มข้าวแล้วเนาะบัดนี้
ขาวขึ้นแล้วเมียก็
ลื่นแล้วได้บัดนี้นะ
เออเริ่มขาวขึ้นแล้วเริ่มขาวขึ้นแล้ว
สิซ้ำเฮาแล้วได้บัดนี้
เริ่มขาวขึ้นแล้วครับ
คนผิวสองสีกับ
อืม
ดำก็บ่แม่นว่าดำอะแรง
อืม
คนผิวสองสี
ก็ธรรมดาซ้ำเฮามานะคนอีเวีย
คนเฮ็ดเวียกเนาะคือเห็นน้องบินเฮ็ดเวียกอยู่สวนนั่นล่ะคันเฮ็ดเวียกก็คือย่างลงไปเฮ็ดเวียกบ่
คนอีเวียนะ
น้องดุ้งอะ
ใส่เสื้อแขนยาวบ่ใส่หยังเลย
โดยกรรมพันธุ์ที่เป็นคนผิวดีอยู่แล้วบวกกับครีมของเพิ่นนะครับ
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้
อืมโทษอีป้าตัวนี้
ขาว พุ่นน่ะคนละสีเลย
กงมันซุ่มเด็กให้เปิ้นก่อนในอ่านเด็กบ่
อืมมื้อแรกมาก็นั่ง
แล้ว
ขายของนะครับ
งานขายของ
หวยอยู่นี่จะออก
สอง
มือเป็นมือเอาซ้ำซ้ำว่ามือเป็นมือละ
จันทร์ จันทร์
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์นั่นล่ะ
พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์
เมื่อกี้นี่น้องเอาทีสี
อันนี้ก็จะมีเครื่องเป็นขายหวยนะครับ
อันนี้ ลูกชายหล้าเจ้าของ พาไปนั่งเล่นสีจั่งซี้ล่ะ
เออ
อืม
ออกเล็บป่าอีหลีมื้อนะ
เด็กป้า ป้าน้อยน่ะ
เออ
ก็หารายได้เสริม
ป้าอะไรได้เพิ่ม
หารายได้เสริม นี่ก็ขายของนะครับบ้านเพิ่นเฮือนเพิ่น
ง่ายจังพอดีอันเวทเมื่อกี้นี่จุคอยกะปะส่งเครื่องให้เพิ่นน่ะนะปะเครื่องอันนี้แล้วก็ฝากต่อเลยฝากเอาลูกค้าพอลูกค้าถามไปโรงเรียนอยู่เด้
อืม
อืม
มื้อนี้ไปโรงเรียน
นี่ไปโรงเรียนปะ
แม่นไปโรงเรียนวันศุกร์เด้มื้อนี้
โอ้วันนี้มันวันศุกร์บ่มื้อนี้
วันศุกร์
อืม
วันศุกร์มื้ออื่นจึงได้พักผ่อน แต่ว่าพักผ่อนเก็บเวียกเรือนต่อ
อืมเอ้ามื้อนี้ก็มานั่งแอนพาพี่น้องมาให้หายคิดฮอด
อ่าอะไร อะไร
อยู่อาจารย์พี่นะไหม
เออปลากุ้งทองเลย
หายคิดฮอดสาวดุ้งนะครับน้องดุ้ง
กุ้งทองอันแค่ยาพี่พี่ก่อนนะอะยับมาเลยเนาะเอา
ฮะ ได้มาแล้วก็เพื่อมีโชคมีลาภเบิ่งเด้อ
เอาซื้อเลยจ้ะ
ตัวอะไรป้า
ซุ่มเลยนะ
ป้าน้อยแล้วก็ป้าเยอะบ่วันนี้
ซุ่มไหม
ไอ้ซุ่มปลาเยอะล่ะ
ซุ่มมาเลย
มือหันละอินปลาเยอะหลายโพด
เนาะ
ปลาน้อยละน้อยเดียวนะ
ซุ่มเอาสี่ร้อยล้านกันไอเลขอยู่นี่เพิ่นดีนะครับเพิ่นมีโพยให้เบิ่ง
มีหูเนาะเอา
เฮ้ยว่าเลขป่าเลขนั่นเลขนี่นะครับบ่ต้องไปบ่ต้องไปนั่งว่าเฮาเอาเลขหยัง มีเลขนกเลขป่าเลขอันนี้เลขเนี่ยจะมีแบบ จะมีเป็นกรุ๊ปของมันเอาซุ่ม
มันก็ได้
ซุ่มอย่างนี้เนาะ
ซุ่มตัวเลย
ซุ่มลักเจ็ดอะ
ซุ่มหลักเจ็ดแต่ว่าตัวใดสิเอาเลขตัวใด
อ้ายบ่ฮู้อะอ้ายก็ซื้อบ่เป็นคือกัน
ซุ่มหลักเจ็ดแต่ว่าเจ้าต้องบอกโตมา
ดีเด้
เจ้ามักตัวเลย
ว่า
แล้วก็จัง
เจ็ดหก
เจ็ดแปดแปดเจ็ดแปด
เจ็ด ฮะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อืม
ปิดตัวเม่น
ว่า
คือว่า
นี่เด้
ตัวเม่นอยู่นี่สามแปดเจ็ดแปดนี่
เออ
เออ
ซุ่มให้มืดน้ำบ่
สามแปด
เออสุ่มเลยสุ่ม
ซุ่มมืดน้ำเลยเนาะในบัตรออกสามแปดเด้
สุ่มสุ่มเลขสุ่มก็คือ
ซุ่ม
random random สุ่มเอาครับสุ่มเอาแบบคล้ายๆลอตเตอรี่อะแล้วถือก็ถือรางวัลใหญ่ก็ประมาณสักสี่ร้อยล้าน
สี่ร้อยล้าน
เจ็ด
สองพันกับแปดร้อยล้าน
แปดแสน
อืม
อันตัวนี้บ่ครบป้องหนึ่งได้สิบเอ็ดป้อง ตัวนี้ได้สิบสองป้อง
บ่
ตัวนี้อะ
บ่ฮู้อะซื้อบ่เป็นอะ
ซื้อซื้อมั่วแต่ว่าถึกแล้วได้เงินเยอะได้
เออซื้อมั่วเด้
เออ
ตัวพันกีบ
ตัวพันกีบ
อืม
ตัวละสองบาทครับ
สาวสาวสองสาวสามพันบ่
ไปสามสองบิน เอาตัวอะไรตึ้งเลขหมู่
ตัวละสองบาทนี่ได้แปดแสนนะครับนี่ได้ปะได้สี่ร้อยล้านแล้วปะ
นั่นแหละสี่ร้อยล้าน
เออพันเกียบเนี่ย
ได้แปดแสน
เอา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 นี่นะไหมเอา
เอาซุ่มแล้ว
เออ
เลขสองตัว
เฮาซุ่มเอ่อหรือว่าเลขสองตัวบ่
ได้ปะ เอา
อืม
สองตัวแน่
สองตัวพร้อมปะบ่ฮู้ได้ซื้อมาเป็นนะ
แต่ว่าอันถ้าคือเลขไทยนี่คนถูกหลายก็มันมันอันนั้นเดะมันมีเลขลุ่มเลขเทิงเลขอะไรหั้นนะ
อืมอันนี้ก็ลงทุนไป อ่าสิบสองพันกับสิบเอ็ดพันก็เป็นยี่สิบสามพันกีบสี่สิบกว่าบาทนะครับ
แปดเจ็ดแปดอะไรอีกบัดนี้ เล็กเม่นจับหลักเจ็ดบ่
สี่สิบกว่าบาทนะครับเนี่ยส้มเอาก็จะเป็น ตัวละพันเกียบพันเกียบ
ห้าสามแปด
ก็คือรุ่นรางวัลที่หนึ่ง
แปด
อืม อันนี้ห้าสามแปดเราเอาอย่างนะเอาห้าสามแปดละ
เจ็ด
แน่
เจ็ดแปดนี่เด้
เจ็ดแปดจุดแล้ว
ว่า
สามแปดเจ็ดแปดจุดแล้ว
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
อ่า
เป็นกระต่ายแปดแปด
ไปเออ
อ่า
สามีรายบงู
สามสามแปด
สามสามแปด
ห้าสามแปด
นุ่ง
ห้าสามแปดอ่า
อะไรนะน้องเขาถาม
ตัวหันกุ้งทองมีเกาหลีตัวเยอะต่อเลยสิบห้าในสิบสามสาม
เอ้มากกับงามคือไงแล้วนี่
หุ่นแฮงได้ก่อนเฮาสูงคือไอ้แต่งได้เงินแล้วเนาะซะเนาะกันนะเบิ่งหุ่นซะนี่
อืม นะไล่เงินเลยของง่ายพอแล้วสำนี้แหละ
อะตัวนี้เอาหูจักพันฟอง
อ่า ตอนนี้อยู่นี่ตอนละก็สามพัน
สาวสาม
อ่าสเปรย์ฮอตสามสิบพัน
ยังเจ็บ
ตก
อะอีกปองหนึงไหม หรือว่าเอาตัวนี้ปองสองพันอันนี้ละพันกีบ
เอออันนี้ก็ได้
โอ้บ่แม่นไฟดับแน่บัดนี้
เอาเลยไอ้ซื้อบ่เป็น <laughs> ผมซื้อบ่เป็นนี่เลยนะครับ
ไฟดับแน่บ่แม่นโต้สายไฟนี่แม่เบิ่งให้แน่โต้สายไฟก็พัดลมปิด
สามแปดนี่อะ มาเสี่ยงโชคมานี่
เอานี่ไว้
สามสิบพัน
ถึกแล้วจังออกซื้อ
หกสิบบาทครับ
ถึกจังออกซื้อบ่ถึกแล้วที่ <laughs> บ่ถึกแล้วปิ้งกิน
หกสิบบาท นะลองเบิ่งเชียงโชคครับเชียงโชคเอาดุน
ขอบใจ เสียงโศกเสียงใส
น้องดุ้งพร้อม
เจ็บคออยู่บ่
สบายดี สบายดีคนสวย เห็นเจ้าของแล้ววะ
เลย
เห็นเจ้าของยัง
สิแปดสองห้าเนี่ย
เห็นเจ้าของแล้ว อ่านี่แม่ค้า อันนี้ก็เป็นน้องสาวเพื่อนนะครับนี่
เจ็บคออยู่ตั้งแต่มือพี่มือหากะดี
นี่ราคาของในร้านของจักเม็ดเพื่อต้องได้ถามน้องนะนี่เป็นแม่ค้าตัวน้อย
เพราะว่าเรา ไปโรงเรียนแล้วก็มาฮอดเรือนก็อีกกับเวียกอันนี้หั้นนะ
เห็นเจ้าของละเนาะหมูอยู่ในห้องเห็นน้ำแล้ววะ
ฮะ
หมูคู่เห็นปะหมู
เห็น
เห็นอยู่เนาะ
เห็นแล้วมันเขียนใส่ค่อย
<laughs> เนี่ยน้องสาวน้องสาวเพิ่นครับ
อือ
<laughs>
บ่รู้ว่าเนาะ
อ่า
จักว่าแต่บ่รู้ว่า เจ็บคอแต่มือพี่มือ
อืม
ว่าอันแรงก็บ่ได้
อืมเจ็บคอ
เออ
ร้องเพลงมาคือเจ็บคอ
แม่นแหละตบมือร้องเพลงเดะ ฟ้อนบ่รู้ฟ้อนก็ตบมือร้องเพลงเอา
เมื่อนี้ก็
บ่อันเห็นดีแท้ป้าดได้มาบ้าน
พา FC ของน้องดุ้งนะครับพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวกับน้องดุ้งนะแล้วก็อุดหนุนน้องเข้าไปเชียงโศกเบิ่งนะครับ เพื่อได้400ล้าน
สี่ร้อยล้าน
ลองเบิ่งเนาะ400 ล้าน
อ่า นะ อีก
โมมีโมเมนต์นั้นเด้
นะ
สี่ร้อยล้าน
เออ
ถ้าถึก 400 ล้านนี่ฉลองก่อนเนาะถ้าถึก400ล้าน
มาแน่ละ เผื่อดุ้งให้โชคเนาะ
เออ
ก็จ้างเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า อีกเมื่อกี้มือเขาก็กลับละ
อ๋อ
จังมีโอกาสจังสิ
มีโอกาส
ทางดุ้งไป
จั่งเจอเดี๋ยวมื้อเนาะกุ้งทองเอ้ย
ไปไป อ่า ไปกินปูกินปลากัน
อัน อันนี้ก่อน แต่สิปฏิภามาคักได้
แล้วเดินทางมากอะพี่ทำไมพี่น้องขึ้นฮอดกับมันมาสปปลาวก็ยังสิพามาหา น้องดุ้งเนาะ
อ่า
โอเคเอาน้องดุ้งฝากยังไง
ขอบใจ FC ทุกๆคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปเราที่ว่าอั่นเอาลงอันทางอะไรก็เพจแล้วก็ YouTube เนาะ ขอบใจหลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งหั้นแหละ เพิ่มยอดวิวให้เรา แล้วก็ขอบใจลูกค้าที่แบบสั่งเครื่องนำเราทางอัน คนไทยเกาหลีก็มีเดะ
อ่ะ
เกาหลีก็มีพม่าก็
อืม
โอ
มี แต่ว่าเราบ่ได้ส่งไปทางพู้น
้
มีแต่เราส่งแต่ไทยพี้
อืม
อันอันเป็นประเทศไทยเราก็ส่งแล้ว
อืม
บัดนี้เป็นครีมทาผิว เป็นครีมทาหน้าเราก็มีพร้อมส่ง พอดีกำลังเอาเครื่องมาใหม่อยู่หั้นหลายหลายชุดเนาะ แล้วก็ขอบใจทุกๆคนที่อุดหนุนหั้นแหละ ที่อุดหนุนร้านน้อยๆของเราเนาะ
มีทุกอย่างเลยครีม ใครสนใจครีมแบบใดก็ติดต่อน้องเข้ามาได้เนาะน้องดุ้งได้
แม่น
อืม
อันหรือว่าเป็นเครื่องตามกระแสบ่ที่เขาเจ้าขายซี้นะอยู่
อืมอีกบ่
อืม
ไทยอยู่ลาว
อีกบ่กี่ก็อีกบ่กี่เมื่อเมื่อละกลับละ
โอ้แต่สิอั่นอยู่เขตนี้ก็ม่วนเนาะ
อ่า บ่เป็นหยังเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่น้องขึ้นฮอดเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาหาอีกคือเก่าเนาะ
เขตนี้ อา
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้องครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเขานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สบายดีน้องดุ้งสบายดีสบายดี
สบายดี
กุ้งทองสบายดีค่ะ สบายดีบ๊ายบาย
ซื้อบ่เมื่อกี้
บ๊ายบาย อ้าวมันลุกขึ้น
ซื้อ